ประถมบทนักรบและเพลงดาบอาทมาสแห่งแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ ในตำนานพงศาวดารและคำบอกเล่าของปู่ย่าตาทวด ได้เล่าขานกันสืบมา เป็นเพลงดาบอาทมาสที่คุ้นเคยกัน ในนามของท่านขุนรองปลัดชู นายกองอาทมาสแห่งแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ ในการทำศึกณอ่าวว่าขาว อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านได้ใช้เพลงดาบนี้ต่อสู้กับข้าศึก รวมถึงนักรบอีกหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามในการทำศึกด้วยเพลงดาบอาทมาสนี้ เพลงดาบอาทมาสแห่งแขวงเมืองวิเศษชัยชาญจะมีท่ารำดังต่อไปนี้ แข่งแสงสูร พิรุณร้องไห้
นี่ตามตำรับตำราขอให้นะครับทีมขุนศึกอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ทีมถ่ายทำ
นารายณ์ทรงจักร หักงวงไอยรา ตรึงไตรภพ ตลบสิงขร ย้อนฟองสมุทร เสือรากหาง
ขุนศึกดันออกแล้วขุนศึกดันคนออกดันคนออกครับ
พรายแผลงศร
ไปไหนท่านไปไหน
สีดาทรงเครื่อง มองทรงกล้อง ช้างประสานงา สอดสร้อยมารา ครุฑหยดนาค ยักษ์เหยียบโลกา และ เข่นพิฆาตชาติศัตรู
อันศิลปะดาบไทยใครก็รู้ถูกเชิดชูกล่าวขานขจัดใจ เป็นศาสตร์ศิลป์ควรค่ารักษาไว้ ให้ลูกไทยได้สืบทอดตลอดกาล อันตัวกูหาปวดจะตามมัน จะผลัดใสศัตรูที่มาหยาม
เดี๋ยวมันบาดเจ็บไม่คุ้มกัน
เลือดของกูใจของกูสู้สุดดาบนี่แหละนักรบคนสยามสู้สุดใจ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะ กับผมแน่นแขนใส่ไอ้พม่าท่านทั่วท้อเหยียบย่ำน้ำตารินมาสิ้นสุดสมัยเมื่อตากสินทวงเอาถิ่นแดนไทยให้กลับมา
นักรบผู้ยังไม่ตายบันทึกไว้ก็เป็นตำนาน อยู่แขวงเมืองวิเศษชัยชาญ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะ
ร้องมาลักคู ต่อสู้ผู้ไทยรีเสียสละ และยอมพลี ด้วยศักดิ์ศรี นักรบไทย นักสู้
และเหลือนะคะกับการไร่รำนะคะของศิลปะนะคะการใช้อาวุธดาบโดยครู นะนะคะ
เดี๋ยว ได้รับฟังเชิญชวน
ถอยเลยครับเขาจะจัดริ้วขบวนนะครับถอยเลยครับถอยเลยครับถอยได้หมด
นะครับ ขอขอบคุณนะครับอาจารย์สันทรงเวชมหาทองแล้วก็นักแสดงจากนะครับจากทีมงานทุกๆท่านเลยเช่นกันแล้วต่อไป ครับ
ความเป็นไทยก้าวบ่าพร้อมกล้าหาญ
อาทิตย์
จากสัญญาเลือดนักสู้พูดรักถิ่น กลายมาเป็นเมืองสยามนาแผ่นดินเทิดชีวินบรรพบุรุษสู้สุดใจกับการไร่รำศิลปะอาวุธดาบสองมือโดยคุณนัทค่ะ
หลังจากที่รับดาบแล้ว นะครับเสียงตบมือกำลังใจให้กับผู้ที่ได้เดินทางไกลจากอ่างทองนะครับจากค่ายบางระจันที่นำมาร่วมกับพี่น้องชาว ฝั่งธนบุรีครับ และเราจะตั้งแถวใครที่ไม่มี หน้าที่เกี่ยวข้องนะครับขอความกรุณาขยับออกไปเราจะตั้งแถวและทำพิธียกดาบนะครับโดยนะครับคุณพิสารชุติจิตหรือว่าพี่หลอตลาดพลูนะครับคุณอำนวยอาริยานนท์หรือว่าพี่แดงโกบอ คุณนัทพจนันท์แล้วก็ แล้วก็ป้าชุยเยาวราชนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพพร้อมกันนะครับเป็นประวัติของชาวฝั่งธนบุรี และพี่น้อง ขุนศึกทุกท่านนะครับ จะตั้งแถว ซ้ายขวาเพื่อจะอัญเชิญองค์จำลองของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นไปประทับบน ราชรถ และทีมของครูลมจะรำดาบทางด้านหน้านะครับตอนเคลื่อนขบวนหลังจากปืนใหญ่นะครับได้ยิงสลุด เก้านัดนะครับ
ช่วงที่ปืนใหญ่ยิงเราก็รับได้เลย นี่ฟันนี่ฟันดาบเมื่อกี้
เออเอออยู่ไหนอะ เขาไปเตรียมแล้ว
แผนกพลปืนใหญ่เตรียมความพร้อมนะครับนะ
เราต้องไปอยู่ข้างหน้า
บอกเขาว่าปืนใหญ่ยิงเราเรารับปืนใหญ่
นั่นแหละเป็นการ
บรรยายหน่อยแล้วพี่แบงค์
ครับ กำลังรำดาบบูชา องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับโดยพ่อครูดาบของเรา อะไรนะ
โอมสิโน ราชาเทวะ จายโตภวัง สัพพสตุ วินาสติ โอมสิโน ราชาเทวะ จายโตภวัง สัพพสตุ วินาสติ
ครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับลำดับต่อไปครับนะครับเราให้ขอ เรียนเชิญนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่